พระกรณียกิจล้ำ เลอคุณ พระเมตตาการุณ ทั่วหล้า เพื่อนพึ่งพาเกื้อหนุน อวยสุข พรพิพิธจากฟ้า ดาลให้สราญเกษม ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการเปิดจอจ้อข่าว จบแล้วชมยอดภาพยนตร์นานาชาติ เสนอภาพยนตร์เรื่องตุ๊ตู่กู้ชาติค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เปิดจอเปิดจอจอข่าว
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์โกกิ กรอบอร่อย ถูกใจใช้โกกิ
เปิดจอเปิดจอจอ
สวัสดีค่ะ และนี่คือ เปิดจอจ้อข่าว
บอกแล้วไม่มา ไม่มาค่ะ
ชุดเชิ้ตเตรียมไว้ได้ใส่กันครบทุกคน
แน่นอนค่ะ หน้าตรงหน้าตาก็สวยงามมาเลยนะคะ จอยค่ะ
ปอยค่ะ
และบีค่ะ วันนี้เจอกันวันอาทิตย์นะคะ อาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคม 2568 ค่ะ
ค่ะ
ว่ากันเรื่องของ ของซื้อของขาย
ค่ะ
ของซื้อของขาย
อีกแล้วเหรอ เมื่อวานนี้ก็ระทมอยู่นะมังคุดเนี่ย
ไม่ระทม
เข้าสวนมังคุดอีกไหม
ไม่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 แล้ว